สวัสดีครับฟลุ๊ก alwaysfluke นะครับ นี่อยู่ที่เซ็นนะฮะ ก็อยู่ที่บริเวณโปรโมชั่นนะครับของ Three Cosmetic ครับผม คงรู้จักกันดีนะฮะสำหรับ Three Cosmetic นะครับว่าเป็นแบรนด์เครื่องสำอาง Luxury นะครับจากญี่ปุ่นครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับแป้งผสมรองพื้นใหม่ของ Three นะเรียกว่าเป็นกระแสตั้งแต่ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติของประเทศไทยมากที่ได้วางจำหน่ายก่อน ญี่ปุ่นนะฮะประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลายท่านนี่คงได้ลองกันแล้วนะฮะแต่วันนี้มาสรุปกันคร่าวๆนะครับ ว่ามันมีอะไรที่น่าลองทำไมมันถึงโด่งดังนะครับผมเริ่มต้นนะครับ จากตัวนี้ครับผมมันก็คือ Primer นั่นเองนะถ้าเอาให้ใจง่ายๆนะฮะมันคือ Pristine นะครับ Complexion Veil ครับผม เนื้อเนี่ยนะครับ เป็นสี Peach นะครับ เป็นเนื้อสี Peach ซึ่งสีแบบนี้ครับจะช่วยปรับสีผิวนะครับ ให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมีชีวิตชีวาขึ้นครับ ก็ถ้าทิ้งไว้แวบหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าผิวเนี่ยเรียบขึ้นนะครับ เราก็เอ๊ะดู matte หน่อยๆถามว่าทำไม matte หน่อยๆนะเพราะว่ามันมีอณูของแป้งผสมอยู่ด้วยครับผมสำหรับราคาตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าน่ารักมากเลยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทใช้ก่อนนะที่จะใช้แป้งผสมรองพื้นนะ เพราะครั้งนี้แป้งผสมรองพื้นนะครับ มันมีสองเนื้อครับ เขาเรียกว่าเนื้อชื่อชื่อบอกเลยว่า slender นะฮะ slender แต่เห็นไหมว่ามีแบ่งสองด้านนะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งคือ slender matte ด้านหนึ่งคือ slender glow นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องบอกข้อมูลนะครับ แต่ถ้าข้อมูลลึกๆนี่ให้ไปถามน้องที่เคาน์เตอร์ว่าน้องที่เคาน์เตอร์จำที่แบรนด์สอนได้หรือเปล่านะครับ เริ่มจากนะครับเอ่อในส่วนนี้ก่อนนะครับ Slender Matte ก่อนนะครับ แสดงว่าบอกก่อนเลยว่าเราได้รู้แล้วแหละว่าแป้งตัวนี้เป็นแป้งที่ให้ feeling ที่ matte นะครับ แต่มันมี glow ด้วยอยู่ด้วยนะ ก็คือว่าเป็นแป้งที่ matte ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการแบบว่าเฮ้ยใช้แล้วหน้ามันหรือเปล่านะครับ ความพิเศษนะครับอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยตัวแป้งเนี่ยมีอณูแป้งถึง ห้า ชนิดครับผม คือจะใส่อะไรกันนักหนา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพียงแต่ว่าใน ห้า ชนิดเนี่ยครับ มันทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่ได้ความบางเบา ผิวเรียบเนียนขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะฮะ เกิดจาก ห้า ตัว เพราะว่ามันมีแป้งตัวที่มีอนูที่เป็นแบนนะทำให้ผิวเรียบ อนูกลม สี่ ขนาดทำให้พวกรูขุมขน พวกริ้วรอย พวกร่องนะฮะ ตื้นขึ้นนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแป้งที่มีอนูแบนที่เคลือบนะครับ ออยบำรุงนะถึง สาม ชั้น เพื่อ หนึ่ง ก็คือได้การบำรุงแล้ว คือจะบอกว่าตรีเมคอัพทุกอย่างของตรีเนี่ยเป็นเรื่องของการบำรุงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใช้ในส่วนที่เป็นเมคอัพอย่างเดียว เสร็จแล้วเนี่ยการที่พอเคลือบสามชั้นนะครับ มันทำให้การสะท้อนแสงนะครับ มันได้กระจายได้หลายทิศทางทำให้หน้าเราเนี่ยหลังใช้นะครับ มีความกระจ่างใสได้มากกว่าแป้งปกตินั่นเองนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยพอพอในส่วนนี้ครับ ก็จะเป็นส่วนหลักใช่ไหมครับ แต่จะมีในส่วนที่เป็นส่วนจึ๊กต้องเรียกส่วนรองเพราะว่าพื้นที่น้อยกว่าชื่อ Slender Glow นะ Slender Glow ก็จะใส่ในส่วนของเอ่อ Shimmer ซึ่ง Shimmer เนี่ยเราเคยได้ยินมาว่า Shimmer มันจะทำให้อะไรอะรอยชัด หน้าเหี่ยว รูขุมขนใหญ่ไม่ใช่นะครับสำหรับตัว shimmer ของ Three นั้นเป็น shimmer ที่มีความโปร่งแสงนะครับทำให้แสงผ่านทำให้ glow ได้นะครับ แล้วก็มีลักษณะเอ่อขนาดที่หลากหลายครับทำให้เกิดความกระจ่างอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เห็นว่าเป็นเม็ด shimmer อยู่นะครับ ก็เลยมีความพิเศษถามว่าแล้วใช้อย่างไร มันมีการใช้ที่หลากหลายครับ คุณอยากจะใช้ให้ดูมีความเอ่อผิวกระจ่างเป็นธรรมชาติเลย ก็สามารถที่จะปัดวนนะครับ ปัดวนทั้งสองเนื้อเข้าด้วยกันก็ได้ หรืออยากได้หน้าที่คมชัดเป็นพิเศษก็คือปัด Slender Matte ก่อน แล้วก็ปัด Slender Glow ลงเฉพาะในส่วนของโหนกแก้ม สันจมูก ปลายคางนะครับ หรือว่าหว่างคิ้ว ถ้าเกิดอยากได้หน้าที่คมชัดอย่างเป็นธรรมชาติ ให้ลงในส่วนของ Slender Glow ก่อน แล้วค่อยลง Slender Matte ทับครับ ในมือผมนะครับ แน่นอนคุณเห็นกันแล้วนะฮะ นอกจากนะครับในส่วนของตัว Primer ตัวแป้งผสมรองพื้นแล้ว ยังมีในส่วนของแปรงครับ ที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับแป้งผสมรองพื้นด้วยครับ อันนี้ก็เป็นแปรงที่เอาไว้อาจจะใช้ที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาลองดูนะฮะ สังเกตว่ามีสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งมีหน้าตัดที่กว้าง ด้านหนึ่งมีหน้าตัดที่แคบ หน้าตัดที่กว้างเอาไว้ใช้สำหรับบริเวณที่มีความกว้างบนใบหน้าครับ นะครับ เพียงแค่ปัดลงไป นะครับ เนื้อแป้งที่บางเบาเนี่ยนะครับ ก็จะดูดซับความมันนะฮะทำให้หน้าเนี่ยมีความเนียนนะครับ เป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่จริงๆแนะนำให้ซับมันก่อนนะครับ อันนี้คือ เพื่อการสาธิตนะครับ ในส่วนแปรงด้านที่แคบ เราก็จะลงบริเวณเล็กๆครับผม เรียกว่าเป็นการออกแบบที่ช่วยนะครับในการใช้งานให้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม แล้วแต่ก่อนผมใช้แปรงแป้งฝุ่นในการปัดแป้งผสมรองพื้นแปรงแป้งฝุ่นมันก็จะเป็นพุ่มๆใช่ มันก็ดีแต่มันจะแบบทำให้แปรงไม่ทนมากนักนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณทางตรีเลยครับ ออกแบบแปรงนะครับมาใช้เฉพาะสำหรับแป้งผสมรองพื้นแล้ว แถมมีสองด้านขนนะครับเป็นใยสังเคราะห์นะเป็นขนสังเคราะห์ซึ่ง ออกแบบมานะครับ ให้เลียนแบบขนธรรมชาติ ทำให้เราได้ฟีลลิ่งที่เป็นขนธรรมชาติแต่ดูแลรักษาง่ายแบบ แปรง สังเคราะห์นะครับ ราคาของแปรงนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับตัว เอ่อแป้งผสมรองพื้นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแน่นอนถ้าจะพกไปข้างนอกเราต้องมีตลับนะครับตลับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ และพัฟขายแยกนะครับอยู่ที่ สามร้อย บาทครับ พัฟมีสองด้านนะครับด้านหนึ่งจะเป็น เอ่อตัวพัฟที่เป็นฟองน้ำด้านหนึ่งจะเป็นขนครับถามว่าต่างกันยังไงพัฟที่เป็นฟองน้ำจะช่วยทำให้ได้ coverage ที่สูงครับพัฟที่เป็นขนจะช่วยทำให้เติมนะครับได้บางเบาไม่หนาหนักครับผมแต่แล้วทำไมเขาต้องขายพับแยกอ่ะก็เพราะว่าจริงๆแล้วเขามีแปรงแบบพกพาครับทำให้เราเนี่ยสามารถลงนะครับได้บางเบานะฮะผมจะบอกว่าผมชอบมากให้ผมเลือกเนี่ยขอเทใจไปเลยว่าผมจะซื้อในส่วนของแปรงมาใส่นะครับสำหรับแปรงนะครับที่อยู่ในตลับอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับผมก็เรียกว่ารวมกันแล้วก็ราคายังน่ารักอยู่นะฮะตลับนะครับพูดถึงตลับก็จะเป็นตลับลักษณะเป็น เอ่อสีแมตต์นะครับ แล้วก็มีการออกแบบนะครับให้รับกับมือสังเกตนะครับ ข้างบนเป็นเหลี่ยมนะแต่ข้างล่างพอเราจับปุ๊บ มันจะรับกับมือครับเวลาเราจับใช้นะครับพร้อมกระจกด้านใน นะครับมีโลโก้ ตรีอยู่นะครับมีโลโก้ตรีอยู่ อีกอย่างนะครับที่พิเศษนะครับก็คือ ปกติเราจะเจอว่าแป้งผสมรองพื้นจะเป็นกาวนะฮะหรือว่าเป็นเป็นกาวหรือเป็นเอ่อสติกเกอร์นะครับแต่สำหรับตัวนี้ นะครับใช้การกดครับเพื่อเปลี่ยน แล้วก็รหัสของแป้งนะครับ จะสามารถดูได้จาก ด้านในครับผม เวลาใส่นะครับ วางลงไปกดกึกง่ายๆ เปลี่ยนครับ แค่นั้นเองนะฮะ แป้งตัวนี้นะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับ พิเศษว่ามีส่วนผสมจากธรรมชาติถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมี เอส พี เอฟ ยี่สิบเจ็ด นะครับ พี เอ สามบวกครับผม ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ไม่ยังอาจจะจริงๆ ถ้ามีลงลึกได้อีก อีกยาวครับผม แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เรียกว่าทำให้แป้งตัวนี้นะฮะ ตัวใหม่นะครับ จากตรีเนี่ย มีชื่อเสียงตั้งแต่ ยังไม่วางจำหน่าย แล้วตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ประเทศไทยแล้วก็เคาน์เตอร์ทรีนะฮะ ไปลองกันได้เลยครับ ว่าแป้งตัวนี้มีความโดดเด่นเช่นไรนะครับ เพราะว่า จะบอกว่าผมนี่คือ คนหนึ่งเลยแหละที่สนับสนุนนะ อยาก ดันเต็มที่ครับ แป้ง แป้งตัวนี้นะครับ ว่าเฮ้ยมันสุดยอดมากครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ